พญานาคมีอยู่จริง การที่พญานาคมีอยู่จริงไม่ได้มีอยู่จริงเพื่อให้มนุษย์ไปบูชา และพญานาคก็ไม่ได้ตั้งตนเพื่อจะให้มนุษย์บูชา แต่มนุษย์ไปยก พญานาคขึ้นมาเป็นที่สักการะบูชาด้วยความเข้าใจและความรู้สึกของมนุษย์ ที่มนุษย์คิดว่าการทำอย่างนั้นจะเป็นสิ่งที่ดี และจะได้รับผลตอบสนองจากการบูชาด้วยวิธีการอย่างนั้น นั่นคือผิดหลักจากทางพุทธศาสนา และก็มีโทษคือชั้นของมิจฉาทิฏฐิ ชั้นของมิจฉาทิฏฐิย่อมมีคติสองอย่างคือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานกับเปรตผีปีศาจ ถ้าเราอยากจะทำอย่างนั้นเราก็ได้ไปเป็นบริวารของพญานาค พญานาคได้อยู่ในฐานะของเดรัจฉานกึ่งเทพกึ่ง เดรัจฉาน ครึ่งหนึ่งคือทำบุญครึ่งหนึ่งทำบาปครึ่งหนึ่งมันเท่าๆกันเลยไปได้รับโทษ ทั้งคุณทั้งโทษทั้งสองด้าน